ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเปิดการันตี SSR/SP กันนะครับ ตอนนี้ผมเก็บแต้ม ได้ครบเรียบร้อยละ มีหยกอยู่นิดหน่อยนะ อาจจะได้เปิดยันต่อด้วย อีกนิดนึงนะครับ ก็ กิจกรรมนะครับ ตู้สุดท้าย ร้านสุดท้ายนี่แหละ นะครับ เก็บให้ครบเท่าไหร่นะ2 ล้าน 2 ล้าน 3นะครับ ตอนนี้ผมเก็บมา3 ล้าน 2ละ ก็เลยเปิดได้นะ ใครที่แต้มไม่ครบเนี่ย สามารถไปเล่นตรงนี้ได้นะ เนี่ยตรงกลางนะครับ กิจกรรมตรงนี้นะ มันก็จะมี quest ภารกิจอะไรอย่างเงี้ย ให้เก็บเพิ่มตรงนี้ด้วย เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะทำ อีกคลิปหนึ่ง มา ให้ดูแล้วกันว่าแบบทีมไหนมันน่าสนใจบ้างนะครับ ผมลองเล่นไปหลายทีมมากตรงเนี้ยประมาณ 3-4 ทีมได้ สนุกมากนะครับ เดี๋ยวมา test ให้ดู เดี๋ยวนี้ขอเปิดยันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ได้เก็บแล้วไง แล้วก็ ช่วงนี้เสียงไม่ค่อยมีนะทุกคน ขอไปด้วยจึ๊บ เปิดอันนี้ก่อนเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาหยกต่อครับ มา ความเกลือของเรา ยังไงยังไงมันก็ ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วเนาะกับเรทตรงนี้ นั่นไง มิโอะ เฮ้ยแต่ว่ามิโอะก็ถือว่าเป็นตัวใกล้อยู่นะ ไม่ไกลมากนะครับ จึ๊บ ส่วนกล่อง กล่องผมจะเอาเป็นกล่องที่มัน แจกพวกหยกแล้วกันเนาะ ปึ๊บ นี่ไงหยกแดง ปึ๊บ เปิดไปก่อนเลย น่าจะได้ อันนี้ได้89โอเค ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยมีหยก มีเหรียญ มีหยกกับเหรียญแล้วก็ซูชิ ที่เหลือก็เฉยๆนะ มีเหรียญกิวด้วยเหรียญกิว โอเค 570,000โอเค ประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเปิดเพิ่มทีหลัง ปึ๊บ ผมแค่ต้องการหยกแค่ประมาณ1,000 เดียว จึ๊บ รู้สึกว่าผมจะได้เหรียญนี้เกินแล้ววะ ปึ๊บ นี่ไง สิ่งที่เราต้องการ คือได้ครบทุกอย่างจริงๆ แล้วก็กิว รู้สึกว่ากิวน่าจะ ดูร้านค้าหน่อย มีนะ มีอยู่นี่ไง คือพร้อมแบบ คือพร้อมทุกอย่างที่เราต้องการอะ ในการเปิดยัน <laughs> นะ โอเค ปึ๊บ ภารกิจมีไหม โอเค ไปครับ ไปเปิดยันกัน ไม่รู้ว่าจะมีกี่ใบนะ มี 1,000 หยกแน่นอน 5 ใบเหรอ มีเศษ 5 ไม่เป็นไร เศษ 5 จริงๆผมอยากเปิดให้มันแบบ ไอ้นี่ก่อนนะ 44 ใบการันตี ก็ผมหาอีกประมาณ 2,000 หยก 2,000 หยกก็ประมาณ 3 วัน 3-4 วันไม่เกินนี้ โอเค จากการคำนวณแล้วนะ ปึ๊บ เพราะว่าตอนนี้เรามี นี่ใช่ไหม อ่ะ ดูฮิมิโกะจะมาไหม 1 การันตี ชืบ แต่เราเพิ่งจะออกไปเนาะ ตัวเราเพิ่งจะออกไปมันไม่น่าจะแบบมาไวขนาดนี้ เพราะฉะนั้นแพ็คเนี้ยน่าจะต้องเกลือ ยกเว้นเราจะโชคดีแบบโชคดีจะจัดเลย แล้วถ้าเกิดโชคดีกว่านั้นคือได้ฮิมิโกะมาด้วย แต่ว่าคงไม่มีแบบโชคดีซ้ำสองขนาดนั้น แค่ตัวออกก็โชคดีแล้ว ผมยอมโดนการันตีนะ อันเนี้ย แต่ขอให้ได้แบบฮิมิโกะได้ไหม เดี๋ยวผมเปิดอีกประมาณ 20 ตั๋วใช่ไหม ผมเก็บอีกประมาณ 1,000 หยก ผมจะได้ 20 ตั๋ว ปึ๊บ เปิดตรงนี้ได้อีก 5 ใบ 1,000 หยก ประมาณ 1,000 2,000 หยก 2,000 หยกคือได้แน่ๆ อีก 30 กว่าใบเองอะ นิดเดียวเนี่ย เศษ 4 ใบเนี่ยน่าจะไม่เกิน 4 วัน น่าจะได้ 1 การันตีแน่นอนครับ แล้วก็ อุ้ยแต่ว่าไอ้เรท 15% มัน 47 ใบอะ มันเหลื่อมกันนิดเดียวเองอะ เสียดายมาก ผมหาอีก 4 ใบ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเปิดเพิ่ม อุ๊ย ลืมไปทุกคน ผมลืมไปเก็บไอ้นี่เลย เขาเรียกว่าอะไรนะ ตึ๊บ นี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ ตรงนี้หูย ของดีด้วย ปล่อยไว้ไม่ได้ ตรงนี้ อีก3ใบ มันคงจะเกินแบบ เกินมือเราไปหน่อยนะ หา3ใบเนี่ย เพราะว่าเราไม่มีแหล่งให้ซื้อแล้วไง อย่างมากเต็มที่ก็ได้1ใบ ไม่น่าจะเกินนี้นะทุกคน เดี๋ยว แต่ว่ามีวิธีถ้าเกิดสมมติแบบ ใครที่รู้สึกว่า เฮ้ย อยากเสี่ยงดวงนะครับ เผื่อแบบอนาคตได้ใช้อ่ะ เนี่ย แต่นี้ผมว่ามันเปลืองไปหน่อยนะ เนี่ย อันนี้200หยกไม่ควร เอ้ย200ซูชิไม่ควรใส่ อันนี้มาใส่ไว้ เพื่อบางครั้งเนี่ย มันมีโอกาส drop นะ มีโอกาส drop แบบ พวกยันออกมา ผมเคยได้อยู่ ไม่ใช่แบบ ถ้ามี ซูชิเหลือนะ มันลงไว้ก็ได้ ประมาณพวกแบบ 50 ซูชิอะ 40-50 ซูชิอะ จะมีโอกาส drop นะครับ ประมาณนี้1อัน แล้วก็อีกหนึ่งจะเป็นพวกแบบนี่เลย มาไล่ตีพวกเขต แต่ผมคิดว่าผมตีไม่น่าจะได้ มันนานเกิน แล้วก็ อีกวิธีนึง ย่อยมิตามะ คือตอนนี้เรา ถ้าสมมุติว่าแบบในกิจกรรม สมมุติในกิจกรรมใช่ไหม ในกิจกรรมเราแบบไม่มีแล้ว ปึ๊บ แต่ขอเช็คหน่อย เผื่อมีกิจกรรมแบบหลุดเข้ามา โอเค ปึ๊บ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นกิจกรรมหลัก น่าจะเป็นอันขวา อันนี้ปะ นี่ 1,200 เนี่ย มันมีโอกาส drop ยันด้วย แล้วก็ เดี๋ยวผมโยนดับอะไร ranking 500 โอ้โห ต้องอันดับ top 200 นะ เฮ้ย 500 เฮ้ย top 500 ก็ได้3ใบนะ แต่เราไม่ได้ต้องการแบบตอนนั้นไง เราต้องการวันนี้ โอเค ก็จะเหลือแค่ เผามิตามะเล่นนะครับ จึ๊บ มี 3,000 กว่า คือผมมาเผาไปแล้วไง มันก็เลยเหลือน้อยนะ อันนี้เป็นมิตรมาจากกิจกรรมที่แบบ ได้มาล้วนๆ ที่เล่นมา 3 วันเนี่ย มันก็เลยจะน้อยๆหน่อย อันนี้ผมจะแบบ ไม่คัดอะไรอะไรทั้งสิ้นเลยนะ เอาแค่แบบว่า สัก200พอ ลุ้นดวงเล่นๆขำๆ คืออันนี้แค่แบบ มาจิ้มๆให้ทุกคนดูเฉยๆนะว่าแบบมันเป็นยังไง มันน่าจะมีโอกาส drop จริงๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพวก status ที่มันดีๆก็ เก็บไว้หน่อยนะ ปึ๊บ เผื่อมันได้ใช้ในอนาคต ปึ๊บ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  มันจะถึงไหมเนี่ย มันจะถึง200ไหมทุกคน โอเค ผมว่าไม่ถึงแล้ว ไม่ถึงแน่เลย ไม่น่าจะถึง จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ถึงไหม 144จึ๊บ เฮ้ย น่าจะถึง น่าจะถึง 88ละ โอเค ครบ200ปึ๊บ ดูซิว่าจะได้อะไรไหม ติดไม้ติดมือ ได้หยก โห ย่อยไป200ได้เงินมา ล้านหนึ่ง ได้ทองมาล้านหนึ่ง ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้แย่ ประมาณนี้ทุกคน มันแค่มีโอกาส drop เฉยๆแต่ว่า มันไม่ได้การันตีนะ ประมาณนี้ครับ ที่เหลือก็ quest แต่ quest ผมไม่น่าจะมีแล้วแหละ มันยากมาก ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ วันนี้เหนื่อย เดี๋ยวต้องไปหาต่อ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันที่การันตีหน้านะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน